เดี๋ยววันนี้จะขอเริ่มแต่เช้าหน่อยละกันนะผม ก็เดี๋ยวทำอะไรไม่ทันเนาะกินข้าวกินน้ำกินท่าให้เรียบร้อยครับผม แล้วเราจะได้ออกปฏิบัติการรับของขวัญด้วยนะ ทุกวันน่ะ โอ้ ได้ที่กี่แมมมอสสีฟ้าว่ะ แจ่มเลยครับผม โอ้โห ได้เสียผมดีดี ก็นะผมทุกคนเมื่อวานต่อจากเมื่อวานเนาะที่เราไปแบบว่าถ้ำสกายลอดมานะผมกับถ้ำเยตินะผมเราไปลงมาแล้วก็ได้ชุดเกราะมานะผมซึ่งเก็บมาครบเซตเลยครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะจัดชุดเกราะทำชุดเกราะกันแต่มันอาจจะไม่ได้ทำง่ายขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าอันนี้มันเป็นซีรีส์เล่นไปวันๆเนาะมันก็เลยแบบต้องหาของต้องอะไรหน่อยนะผมมันก็เลยไม่ได้ทำอะไรไว้เผื่อไงมันต้องเดินไปทีละวันนะผมแต่เดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็คือจะเริ่มฟาร์มเริ่มอะไรแล้วก็จะเริ่มตัดไปแบบหาของไว้แล้วนะผมคือจะไม่นอนเลยว่าง่ายๆตอนกลางคืนก็จะเริ่มทำฟาร์มนู่นนี่นั่นเลยครับผมเวลาเรามาเล่นเราก็ได้แบบ ไม่ต้องมานั่งฟาร์มอะไรไปทีละอันน่ะ ก็เห็นใจทุกคนแหละคิดว่ามันก็น่าเบื่อครับผมถ้าเอะเดี๋ยวก็ฟาร์มเดี๋ยวก็ฟาร์มอีกแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็ต้องตัดบ้างครับผม คือถ้าช่วงแรกๆมันก็ไม่ต้องตัดใช่ไหมล่ะช่วงเล่นวันแรกๆมันใช้เหล็กกับไฮเยอะอยู่เนี่ย ไฟเบอร์เราไม่มีปัญหาอยู่แล้วจะมีก็แต่ไฮต้องไปล่าครับผมแล้วก็เหล็ก เราเผาไม่ทันหรอกว่ะ เอ้ยใช้เหล็กเยอะแท้แต่ยังว่ามันเป็นของฟ้านะผมมันก็อาจจะใช้เหล็กเยอะหน่อยเนาะก็ต้องรอครับผมตอนนี้เราเผาเหล็กก็ยังไม่ <laughs> นี่ขนาดเผามาตั้งแต่เมื่อวานนะเนี่ย เดี๋ยวจะต้องทำเตาเผาเพิ่มละ เดี๋ยวต้องไปหาหินหาอะไรเพิ่มก่อนครับผมทุกคนเนาะ ว่าทำเตาเผาเพิ่มมันต้องใช้หินครับผมไม้เดี๋ยวเอาจากในเตาเนี่ยแหละ แล้วก็ทำ foundation ขึ้นมารองฐานด้วย นี่แหละเราจะเริ่มแบบเช้าแล้วต่อไปเนี่ยคือจะนอนอาจจะไม่นอน เนาะทุกคน ทิ้งไปเลยครับผมยังไงเราก็ต้องใช้อยู่แล้วนะชุดวันเนี้ย เปิดไฟฉายไป ชุดเนี่ยยังไงเราก็ต้องเริ่มเป็นชุดเหล็กแล้วเพราะฉะนั้นชุดธรรมดาเราเริ่มไม่ใช้แล้วผมเรามาถึงจุดนี้แล้วเนาะจริงๆเลเวลมันจะขึ้นเร็วเร็วด้วยนะผมไหนจะแบบลงถ้ำทีก็ได้ทีแบบ 5-6 เวลเลยเนาะ ก็ดีครับผมทำนู่นทำนี่ไปก็ฟาร์มไปในตัวด้วย มาเดี๋ยววันนี้เราเช้าเช้าฟาร์มหินก่อนใช้แองกิโลฟาร์มไปก่อนก็ได้ครับผมก็อาจจะได้หินน้อยหน่อยแต่ว่ามันก็ได้เหล็กไปด้วยเนาะเราจะได้แบบทำฟาร์มไปด้วยเลยครับผม จริงๆแล้วมันจะได้ไม่เสียเวลาไง ฟาร์มกันยาวๆเลยล่ะวันเนี้ย อาจจะตัดนะผมเดี๋ยวจะตัดให้มันแบบพอเหมาะพอควรเนาะบางคนอาจจะชอบแบบอยากดูยาวๆเงี้ยแต่ว่า บางทีอ่ะถ้าอัดยาวไปนะผมจริงๆเล่นเต็มวันในเกมเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเกือบชั่วโมงเลยนะแล้วเครื่องครับผมมันเต็มเนาะเพราะว่ามันจะต้องมีอาจมีคลิปจูราสสิกด้วยมีแบบคลิปของ ARK ด้วยอะไรเงี้ยแล้วไหนจะตัดอีกมันเยอะนะผมมันก็อาจจะทำให้เครื่องเต็มก็บางทีก็ต้องอาจหยุดอัดไปนะผมแล้วก็มาอัดใหม่เนาะก็ฟาร์มเนี่ยแหละผมจะฟาร์มให้เห็นกันเนี่ยแหละ คืออย่างนี้แหละพอมันเล่นซีรีส์เอาชีวิตรอดไปวันๆแล้วมันก็ต้องทำ ไปวันๆน่ะ <laughs> จะพูดยังไงดีอ่ะคือถ้าแบบมันไม่ใช่ซีรีส์เอาชีวิตรอดไปวันๆน่ะเราก็สามารถแบบทำรอไว้ได้ใช่ไหมเล่นไปล่วงหน้า 3-4 วัน 5 วันเพื่อแบบฟาร์มเหล็กไปเลย5 วันโดยเฉพาะอย่างเงี้ยแต่นี้เหมือนแบบ เราทำไม่เห็นไงครับผมว่าทุกวันเราทำอะไรบ้างใช่ไหม โอเค ของเราต้องเก็บไว้เดี๋ยวเอา obsidian เก็บไว้ในตู้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปได้ใส่เครื่อง fabricator อีกทีนะครับผมแล้วเหล็กก็เผาไปครับผมมันต้องใช้เวลาในการเผาเยอะเลยล่ะ ได้หิน100แล้ววะโอ้ถือว่าดี เห็นไหมแองกิโลจริงๆมันก็ฟาร์มหินได้แต่ใช้ดาวดีคูลัสมันจะเป็นแบบถ้าเกิดเราต้องการทำฟาร์มหินจริงๆอ่ะต้องใช้ดาวดีคูลัสครับผมโดยเฉพาะมันจะฟาร์มได้เป็นพันเลยครับผมแต่นี้เราเอาแองกิโลมาเก็บเหล็กด้วยเก็บหินไปด้วยในตัวใช่ไหมมันอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> ใช้ไม่ถูกประเภทครับผมแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เยอะไง แค่ทำ อะไร foundation ใช่ไหมแล้วก็ไอตัวเผาเหล็กนะผมเตาเผาเนี่ยมันก็ใช้หินไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ300ก็น่าจะพอแล้วผมฟาร์มสัก 4-5 รอบก็อยู่ครับผม นี่แหละพอฟาร์มไปครับผมหนักแล้วหนักอย่างนี้ครับผมทุกคนให้กระโดดลงมานะแล้ว follow ไปครับผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลา โอเคเราได้แล้วครับผม foundation ในเมื่อเราได้ foundation แล้วผมตอนนี้อาจจะใช้เป็นฟางก่อนนะผมทุกคน <laughs> ขาดแคลนไม้ครับผมเดี๋ยวเอาไม้จากเตาเผามาเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ได้เผากันนะฮะเอานี้แหละแล้วก็เดี๋ยวเราเอาเตาวางเลย ยุคประหยัดครับผมยุคประหยัดอ่ะเข้าใจป่ะ <laughs> ว่ะเอา foundation ฟางเลยว่ะเพราะว่าหินมันฟาร์มได้เลยคือมันต้องใช้ไม้ไง <laughs> เดี๋ยวไปเอาของเตาเผามาเยอะแล้วแบบโอ้ย เดี๋ยวเนี่ยถ้าได้อาเจเดี๋ยวจะเริ่มลงไปฟาร์มไม้แล้วนะผมเริ่มไปถลุงไม้มาแล้ว โอเคเดี๋ยวไปฟาร์มเพิ่มอีกเตาหนึ่งให้มันดูแบบภูมิฐานหน่อย โอเคหนักตัวแล้วนี่ครับผม follow มาผมมันก็จะได้เดินตามมา เราก็จะได้แบบเนี่ยมันจะอยู่ในตัวลูกเราได้เยอะขึ้นนะผมถ้าเราแบบไม่ follow มาแล้วเราพามันเดินเนี่ยก็จะช้าหน่อยแหละ นี่แหละใช้ไม้ให้มีประโยชน์ครับผมทุกคน <laughs> อันนี้ไม้เอามาจากไอ้เตาข้างๆนั่นแหละ มานี่แองกิโลหนูนี่ นี่ไงเราตั้งเตาเผาแล้วเราจะไม่มีเหล็กมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะถึงจะเอาเหล็กในเตานู้นมาช่วยกันเผาแต่มันก็ต้องแบ่งไม้มาอีกครับผมไม้มันยิ่งไม่พออยู่ เอาได้ใช้เท่าที่มีไปก่อนนะ นี่แหละ เราเหมือนกับแบบเล่นไปด้วยฟาร์มไปด้วยในตัวแล้วผมให้มันจบไปในหนึ่งวันหนึ่งวันเนี่ยต้องคุณต้องได้อะไรจากมันครับผม <laughs> หนึ่งวันนี้คุณต้องได้อะไรจากการที่แบบว่าใช้ชีวิตนะครับผมใช่ไหม ก็ฟาร์มไปด้วยเลยครับผมเล่นไปด้วย เหล็กก็ใช้เยอะหน่อยใช้ไฮอีก เหล็กไม่ใช่ปัญหาผมตอนนี้แต่เผาไม่ทันนะปัญหาก็ ถ้าจะเอาดีเล็กกับคาโน่เนี่ยลงไปเพื่อไปฟาร์มไฮเนี่ยมันจะได้เยอะมันได้เยอะกว่าเราฟาร์มเองครับผมแต่ มันขึ้นลำบากครับผมเดี๋ยวไปกับพี่ดอนดีกว่า <laughs> พ่อขอโทษนะลูก วันนี้คงไม่เอาหนูไปเดินเล่นดีเอาพี่ดอนนี่แหละ ไปครับผม เพราะว่าเรา วันนี้ฟาร์มเองดีกว่าครับผมคือเราต้องจำเป็นต้องใช้เกราะไงถ้าเราเอาทีเล็กกับคาโน่ลงไปฟาร์มพี่เชื่อเลยว่าวันนี้ชุดเกราะจะไม่เสร็จสักชิ้นครับผม เพราะกว่าจะลงเขาเสร็จใช่ไหมก็ขึ้นเขามาอีกครับผม โอเคยาวๆกันไปครับผมยาวๆกันไป นี่แหละก็จะตัดให้มันพอไอ้นี่เนาะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ทำ quest ไปด้วยเลยดีกว่าไหมทุกคน เดี๋ยวทำ quest รายวันให้เลยดีกว่าครับผมดูว่ามันจะมีอะไรเนาะ ไหนก็ไปแล้วไปมันให้จบทีเดียวไปเลย โอ้จัดการเจ้าหมาน้อย20 ตัวครับผม <laughs> ว้าว พี่เราอย่าปลื้มเลยครับผมอยากปลื้มเลยพอดีแหละไปหาไฮด้วยแล้วก็จะได้ไปถลุงด้วยหมาป่านี่เจอเยอะมากนะผมในที่ไหนวะในหิมะโอ้โห <laughs> ลืมเฉยในหิมะนะผมโซนเนี่ยมันจะเจอหมาป่าค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยเยอะมากเลยครับผมทุกคน แล้วก็ทีเล็กนะทีเล็กแรดแมมมอสหมาป่ากวางอะไรพวกนี้จะชอบอาศัยอยู่ในนี้ครับผมรวมทั้งอาเจนด้วยเนาะใครอยากหาพวกนี้ก็มากันได้ครับผมแมงป่องแองกิโลอะไรพวกนี้อยู่บนเขานะผม โอเคเราก็หาหมาไปด้วยแล้วก็ฟาร์มไฮไปด้วยโอ้ไฮเนี่ยฟาร์มจากสัตว์ใหญ่ได้เยอะนะผมพวกช้างพวกทีเล็กอะไรเงี้ย จะได้เยอะกว่าปะโอเคครับผมทุกคนวันนี้เดี๋ยวพ่อจัดการเองพี่ดอนอยู่เฉยๆเลย อยู่เฉยๆเลยโอเค passive ไปด้วย มาผมเราล่าวันนี้ล่าบทครับผมขอโทษนะวันนี้นี่ไดโนเสาร์ใจดีพวกช้างแมมมอสก็ต้องเอาครับผมเพราะว่าเราจำเป็นต้องฟาร์มจริงๆอ่ะได้ครั้งหนึ่งก็น่าจะได้เยอะอยู่มั้ง นี่แหละนี่ช่วยกันยิงไปก่อนครับผมช่วยกันช่วยกันเล็งให้หมดครับผมมันได้เลเวลไปในตัวด้วยนะ มาผม นี่ไงเรียบร้อย เดินมาดิเดินไปดิอาจารย์เรียบร้อยไปอีกอ้าวเดินไม่ได้เดินไม่ได้นี่ครับผมเรียบร้อยหมดครับผมเป็นการล่าที่แบบว่า ก็ดีครับผมก็ดีเอ้ยเนี่ยได้เยอะอยู่นะ เฮ้ยตัวหนึ่งได้เยอะอยู่นะ เจ๊ครับผม ก็ถือว่าเนี่ยแหละเราฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะแล้วไหนจะแบบไปล่ากับพวกหมาอีกน่าจะได้อยู่มั้ง600 700 800ตอนนี้มี80โอ้โหฟาร์มแค่ชุดเดียวได้80อ่ะโคตรเยอะ โอเคครับผมงั้นก็เราล่าเรื่อยๆเลยครับผม มาวันนี้ในปามี่พลิกแผ่นดินหาหมาเลยอาเจน บาปก็ให้นี่จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนลงมาลงมาลงมานี่ลงมาหาพี่นี่ อ๋อผมนี่แหละมีไรล่ายิ่งแบบตัวที่แบบสัตว์ใหญ่นะผมมันจะได้เยอะหน่อยนะผมพวกช้างแมมมอสทีเล็กหรือว่าอาเจนอะไรอย่างเงี้ย นี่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 เจอแล้วเจอแล้วทั้งหมาทั้งช้างมานี่ครับผมเราช่วยกันครับผมโอ้อาเจนก็อยู่หมาก็อยู่ครบครับผมแต่อาเจนเนี่ยมันจะชอบเอาเนื้อ เอ้ยเฮ้ยช้างหันช้างหัน มาเปล่า เอามาผมเฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเห็นตัวอะไรข้างหลังไหมเดี๋ยวเก็บช้างก่อนโอเค เห็นตัวอะไรไหม อัลฟาทีเล็กเว้ยเฮ้ย ไม่ได้เห็นนานแล้วนะผมนานมากแล้วอะ เจอล่าสุดเนี่ย ตอนที่เคยตบมันด้วยปืนไรเฟิลไหมเมื่อนานมากแล้วตั้งแต่มันยังไม่มีโหมดให้เลือกเล่นอะยังไม่มีโหมด hard โหมด brutal เลยโอ้โหเลเวล50ด้วย เรือ35,000ครับผมโอ้โหมันวิ่งเร็วเนี่ยพวกอันฟา เดี๋ยว <laughs> อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาเพื่อนอย่าเพิ่งมาข้ามาฟาร์มหายไม่ได้มาฟาร์มเอง ก็นะผมมัน จริงๆแล้วไอ้พวกนี้มันจะวิ่งเร็วในเกม ARK มือถือเนี่ยมันไม่ได้เหมือน ARK PC เนาะจะมีอยู่3ตัวด้วยกันครับผมมี Alpha Raptor Alpha Carno แล้วก็ประกอบด้วย Alpha T-Rex นะครับผมเอ้ย Alpha Mosa ด้วยลืม มี4ตัวนะครับผมอัลฟาในเกม ARK มือถือเนาะวิ่งมาทำไมวิ่งมาทำไมกำลังดูอัลฟา เคหมาเอ้ยหมาแล้วได้เยอะอยู่นะ3ตัวแล้วมั้ง มันมองว่ามันวิ่งป่าราบเลยครับผมงั้นเราก็คงต้องปล่อยมันไปฮะ มันวิ่งโซนนู้นเราก็ฟาร์มโซนนี้ก็ได้ ค่อยมันไอ้ลืมสังเกตมันมีค่าสลบด้วยเหรอ เอาจับได้เหรออันฟ้าจับไม่ได้นี่ใช่ไหมจับไม่ได้ครับผม เคยจะลองจับมันแล้วมันไม่ได้อะ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผมเดี๋ยวค่อยไปทดลองใหม่เผื่อเขาปรับมาใหม่มาดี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 อาเจน ฟาร์มไฮกันไปครับผมทุกคนหน้าที่ของเราคือฟาร์มไฮครับผมก่อนที่มันจะมืดเนี่ยมันเริ่มเที่ยงวันแล้วมั้ง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วกำลังจะบ่นเลย กำลังจะบ่นกำลังจะบ่นเลยเวลาที่เราแบบมี quest หรือมาทำอะไรเนี่ยเราจะไม่ค่อยเจอสิ่งที่เราตามหาหรอกหรือเวลาเราจะมาจับอะไรอ่ะแต่เวลามันมาเป็นขบวนมาเป็นขบวนมาดิไอ้ตุ่นก้าวกับเขาด้วยแล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะมาดิมาดิคือแบบเวลาที่ตั้งใจหามันไม่มากันไงโอ้โหจะต้องให้บ่นจะต้องให้บ่นจนมันจะเดี๋ยวมันจะเย็นเอาเนี่ยไอ้เสือมันไม่ใช่ ข้ามาทำ quest จัดการในหมาเองไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยเฮ้ยนี่มันกำลังลุมตีเล็กนี่เป็นไงได้หายด้วยเอาไปเอาให้หมดครับผมเอาให้หมด ถ้าจัดการโอ้โหเอ้ยไอหมาไปแล้วหมาไปแล้วหมาไปแล้วจัดการทีเล็กด้วยจะได้หายเยอะจะได้หายเยอะเรียบร้อยครับผมได้เลเวลด้วย ไม่ได้แต่หายครับผมได้เลเวลด้วย ของพี่ดอนเนี่ยก็มาล่าวันนี้ก็น่าจะเอา damage กับ speed ไปแล้วกันครับผมเพราะว่า ต้องล่าไง มันต้องเร็วด้วยแล้วก็โฉบเฉี่ยวแล้วกัดแรงด้วยครับผม <laughs> วันนี้ถือว่าพี่ดอนมาช่วยต้องกลับเอาพี่ดอนมาช่วยเลยอะวิ่งหาเองหาไม่เจอครับผมมาดิ เวลาหาอะไรจริงๆหาอะไรตั้งใจหาคุณลองดูดิไม่เจอหรอกครับผมไอ้เวลาไม่ตั้งใจนี่หมาป่าเต็ม map อะ <laughs> มานี่มานี่มานี่ต้องให้บนต้องให้บน โอ้โหโอ้โหมันกินอาเจยังพึ่งมาหอนอีกพึ่งมาหอนพึ่งมาหอนพึ่งมาหอนเหรอ เรียบร้อยไป ถ้าเลือดลดนะผมก็กินเนื้อเอานะฮะอันนี้เคยบอกหลายรอบแล้ว โอเคหาต่อครับผม มันจะมืดแล้วนะหมามันหายไปไหนหมดวะ พอเจอปุ๊บแล้วก็ต้องให้บ่นเนี่ยต้องให้บ่นมันถึงจะเจอใช่ไหมเฮ้ยโอ้โหหาจนมันเย็นแล้วเนี่ยมันเย็นมันจะค่ำแล้วเนี่ย มานี่มานี่เร็วๆเร็วๆวันนี้ต้องทำภารกิจไปด้วยแล้วก็ต้องลงมาฟาร์มพวกเองด้วยเนี่ย จะแลบเนี่ยกับไอ้พวกหมามันได้แค่แบบน้อยๆนะผมจริงๆตีทีเล็กอะแมมมอสอะไรเงี้ยมันจะได้เยอะกว่า แล้วดูเขาแล้วดูเขา เขาข้างหลังเหรอเขาข้างหลังเหรอ มาเฮ้ยทีเล็กทีเล็กอะไรอะไรอะไรจะเอากับพี่จะเอากับพี่ยังไม่เกตยังไม่เกตนะ ได้หาเยอะอยู่ครับผม มันยังไงวะ มันยังไงต้องให้หา ถ้าไม่เอาพี่ดอนมาตอนแรกไม่ตัดสินใจกลับไปเอาพี่ดอนนี่คือจบแล้วครับผมวันนี้ไม่ได้เข้าบ้านครับผมมัวแต่ฟาร์มหมา <laughs> ฟาร์มหมาป่าอยู่นี่แหละคือมันไม่ใช่เว้ยมันต้องให้หาแล้วมันตั้ง20ตัวเว้ย แต่จริงนะถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบทำ quest เนี่ยคือ20ตัวแป๊บเดียวอ่ะมันมาลุมหมดมาลุมทีก็10ตัวแล้วครับผม ต้องให้บ่น โอ้มันจะข้ามแล้วเว้ยมาดิเอาจะไปเอามานี่ดิวิ่งหนีไปไหน <laughs> ยิ่งตามหายิ่งจะวิ่งสวนอีกมาดิมาดิเลยมาดิโอ้โห กว่าจะเจอแต่ละรอบไม่ต้องให้ตัดคลิปเยอะอีกโอ้โหยิงมาอยากตัดอยู่อยากเล่นไปแบบชิวๆเรื่อยๆ <laughs> กว่าจะเจอมันแต่ละรอบทุกคนโคตรไกลอะอะไรวะบินวนอยู่นั่นแหละมาแล้วมันก็ไม่มาเลยนะ ถ้าไม่ตัดสินใจอะพี่ดอนอย่างที่บอกครับผมคือ <laughs> ข้ามวันกันเลยอะ เอ้ยไอเสือเนี่ยเจอบ่อยวันเนี้ยเจอบ่อยเนี่ย แล้วไหนจะทีเล็กอะไรก็เจอบ่อยไอ้วันมาหาทีเล็กก็ไม่ค่อยเจอทีเล็กไอ้วันไม่มาหาในวันนี้เจอทีเล็กโคตรเยอะอะ เดี๋ยวตอนเนี้ยตามหาหมาเนี่ยตอนเนี้ย มานี่มานี่เลยมานี่เลยไอ้จิ้งจอกทั้งหลายวิ่งมาวิ่งมามาดิไม่ต้องหอนมาเลยมา ต้องให้ลงเองใช่ไหมเดี๋ยว หมาพี่ดอนเดี๋ยวพ่อจัดการเองมันไม่ไหวแล้วนะเว้ย เอ้ยนี่ไงนี่ไงมาดิมาดิเอ้ยเรียบร้อยอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยว เอาวิ่งหนีไปไหนมานี่มานี่วิ่งวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามานั่นละนั่นละโอเคเฮ้ยทำไมมันไม่ครบสักทีวะ รู้สึกว่ามันจะนานแล้วนะ18หรือยังเนี่ย โอ้โหไอ้ทีเล็กเนี่ยวันทำ quest ไอ้ทีเล็กไม่ค่อยเจอแล้ววันจับก็ไม่ค่อยเจอมันนะวันนี้เจอโคตรเยอะเลยครับผมได้หาเยอะแล้วเนี่ย แต่ว่าโอ้ยเหลือ quest หมาเนี่ย quest จิ้งจอกเราจะได้กลับบ้านครับผม ให้มันได้อย่างนี้สิให้มันได้อย่างนี้สิเอานั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหมาไม่ไหวแล้วครับผมทุกคนเดี๋ยวพ่อขอรอบนี้ใช้ลูกซองไปเลยครับผม นี่ไงมา นี่ไง กัดพี่ดอนเหรอเฮ้ย เรียบร้อยไปมา รู้แล้วรู้แล้วได้แล้ว <laughs> มันใช่เวลาไปเพื่อนโอ้โห นั่นละนี่ละเฮ้ยเอ้ยแรดแรดอะไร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 เอาให้ครบเอาให้ครบนี่ไงนี่ไงถึงก็ครบแล้วก็นี่ไงหวดดิได้หายด้วย จบสักทีครับผม คือหายเนี่ยมันพอที่จะทำชุดเลยเว้ยแต่ว่าที่หาอยู่ตอนนี้ก็คือล่าหมาป่า <laughs> ให้มันจบ quest ครับผมก็จะได้ amber ด้วยครับผมแล้วก็เนาะอย่างที่บอกมันจะมีชุดที่อะไรที่มันปลดล็อกด้วยแบบว่าการทำ quest รายวันด้วยนะครับผมก็มันทำเอาไว้เนาะทำทุกวันยิ่งดีครับผม ให้พี่ดอนหมดเลย วันนี้พี่ดอนสุดยอดมากเต็มที่กับชีวิตมากครับผมพี่ดอนคือ MVP วันนี้เลยฮะ เนี่ยทีเล็กคือเจอแบบเกลื่อนมากเกลื่อนมากวันเนี้ยวันนั้นน่ะที่ทำ quest ล่าทีเล็กกับ วันไหนจำไม่ได้แล้วก็มาจับทีเล็กอะโอ้โห ไม่เจอเลย โอ้ยได้หมวกกระหอก มันก็เอาไปเถอะทุกคนจริงๆนะแบบถ้า artifact มาก็เก็บไปครับผมมันจะได้รีลงมาใหม่ เดี๋ยวขออาบน้ำตรงน้ำตกก่อนครับผมแล้วกรอกน้ำอะไรแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไปทีเดียว เฮ้ย ได้จิวๆสักทีครับผม ตามหาหมาป่าจนเย็นแต่ก็ดีมัน <laughs> พี่ดอนไม่ต้องบินจะลงมาเล่นน้ำด้วยหรือไง เก๋ครับผมทุกคน ไปพี่ดอนกลับบ้านกันดีกว่า เราจะได้ไปทำชุดกันครับผมก็ดีมันก็ได้หาเยอะด้วยนะครับผม โอ้โห900เป็นไงอ่ะแต่ก็ยังน้อยอยู่ครับผมนี่ฟาร์มตั้งนานนะคือถ้าฟาร์มแบบพวก T-Rex กับแมมมอสอ่ะมันอาจจะได้ Alpha T-Rex เราไม่ได้เจอนายมานานมากแล้วนะจริงๆอะไม่เจอมันนานมากเลยครับผมตอนเล่นโหมด hard นี่ไม่เจอเลย แต่ตอนเล่นที่ตอนมันยังไม่มีให้เลือกโหมดอะตอนนั้นน่ะเจออยู่แล้วก็เนี่ยเพิ่งมาเจอซีรีส์นี้ครับผมบูตอนก็ไม่เจอโหมด hard ก็ไม่เจอเนาะ เก๋ครับผมก็คงต้องปล่อยมันไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาทดลอง ฟาร์มไปด้วยเลยครับผมยังไงขึ้นบ้านทีเดียวก็เดี๋ยวขอฟาร์มฟางไปก่อนละกันนะผม ทึมทึมมันมืดมากแล้วตอนเนี้ย โอ้กว่าจะถึง ก็เราก็ต้องไปฟาร์มฟางด้วยไง ไหนๆก็จะขึ้นมาทีเดียวเลยครับผมเราจะได้ไม่เสียเวลาฮะมันก็เลยอาจจะค่ำมืดหน่อยเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับผมอย่างที่บอกไม่นอนแล้วฮะพอแล้วผมคือเมื่อก่อนคือนอนไปแล้วเวลานอนเนี่ย มันอาจจะแบบ4 ชั่วโมง8 ชั่วโมงเลยมันทำไม่ทันจริงๆครับผมเดี๋ยวเวลาช่วงเวลานอนเนี่ยจะไปทำอะไรเผื่อไว้เดี๋ยวจะฟาร์มเผื่อไว้อะไรไว้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามาทำตอนที่แบบว่าเล่นเลยเนี่ยทุกคนอาจจะเบื่อได้ใช่ไหมแต่มันเป็นจำเป็นจริงๆว่าต้องฟาร์มครับผม โอเคก็อย่างที่เห็นครับผมอันนี้เราก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องตัดนะช่วงนี้ใช่ไหม ก็เดี๋ยวจะตัดให้ผสมเหตุสมผลแล้วกันครับผมทุกคนจริงๆสิ่งที่เราควรจะทำคืออะไรอะตอนนี้ทำได้แล้วถุงมือกับรองเท้านะครับผมแต่จริงๆที่พี่อยากได้จริงๆอะมัน ควรจะเป็นกางเกงไหม ควรจะเป็นกางเกงไหมทุกคนใช่ไหม เอาเหล็กไปเพิ่มครับผมนี่จะได้ทำให้มันครบเซตเลยฮะ ฟาร์มอะมันไม่ยากเว้ย เตาพวกนี้ก็ยังปล่อยว่างไปอีก เนี่ยฟางที่ฟาร์มมาครับผมเราก็เอามาแบ่งได้ เดี๋ยวเราค่อยไปขนไม้ครับผมเดี๋ยวจับอาเจนก่อนแล้วกันแล้วเราค่อยไปขนทีเดียวเนาะ ช่วงนี้ใช้ฟางไปก่อนเพราะฟางมันยังพอพี่ดอนขนมาได้ไง โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็ปลดล็อกหมดแล้วนะแต่ว่าสิ่งที่อยากจะทำก็คือกางเกงนะครับผมเพราะว่ากางเกงเนี่ย ทำไมถึงว่าต้องทำกางเกงใช่ไหม มันทำได้อย่างเดียวครับผมเราต้องเลือกไปก่อน ทุกคนมาดูตรงนี้ เดี๋ยวจะลงไปให้ดู ทุกคนว่าในตัวพี่เนี่ยขาดอะไร ใช่ใช่ไหมขาดกางเกงไง อย่างอื่นนะมันก็คือมันเป็นแค่ถุงมือกับรองเท้าครับผม เดี๋ยวถ้าไม่ใส่กางเกงมันก็จะแบบโป๊ๆหน่อยครับผมนี่เป็นไงครบเซตครับผมเหลือแค่ถุงมือกับรองเท้าเฮ้ยเดี๋ยวรอหินแบบมันเผาก่อนละกันครับผมไม่นานครับผม ก็โอเคครับผมวันนี้ก็แม่ครบก็ถือว่าได้กางเกงแล้วเราก็ได้แบบทำ quest ไปในตัวด้วยครับผม วันหนึ่งเนี่ยมันต้องอย่างที่บอกมันต้องรีบเล่นให้มันจบแบบให้มันได้อะไรที่มันเยอะที่สุดครับผมทุกคน ขาดแค่เหล็กอะ high fiber ครบหมดแล้วครับผม งั้นก็คืนนี้อาจจะไม่นอนนะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตเลย อาจจะฟาร์มไว้ก่อนนะผม คือเนี่ยเดี๋ยวจะฟาร์มสดๆกันไปเลยแหละเนาะแต่ว่าอาจจะตัดหน่อยครับผมเพราะว่ามันจะเป็นของอีกวันหนึ่งแล้วโอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวขอฟาร์มเผื่อไว้กับแองกิโลก่อนเราจะได้แบบได้เยอะๆครับผมจะได้เอาชีวิตในประจำวันเนี่ยไปลงทงลงถ้ำบ้างครับผมไม่นอนละ ฟาร์มเผื่อไว้เลยครับผม